เพราะเราต่างต้องดำรงชีวิตด้วยการกิน การใช้ สิ่งที่หลงเหลือจากกิจวัตรประจำวันเหล่านั้นจึงหนีไม่พ้นของเสีย ไม่ว่าจะเป็นขยะหรือที่มาของปัญหาน้ำเน่าเสีย จะดีกว่าไหม ถ้ามีวิธีง่ายๆ ที่เราสามารถช่วยกันลดปัญหามลภาวะที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวของเราเอง โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ค้นคว้าหาคำตอบมาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งพบว่ามีวิธีจัดการกับปัญหาขยะและน้ำเน่าเสียได้แบบประหยัด เรียบง่าย ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีซับซ้อนใดๆ ก็ทำให้น้ำเสียกลับมาเป็นน้ำใส ขยะอินทรีย์ที่เน่าเหม็นกลายมาเป็นปุ๋ยหมักอุดมด้วยธาตุอาหารได้ โดยอาศัยหลักการธรรมชาติช่วยธรรมชาติที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานไว้ให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน
คงจำได้ว่าท่านจะทำอะไรหนึ่งไม่ยึดตำรา ไม่ยึดตำราไม่ได้หมายความไม่ยึดไม่ไม่อ่านเลยอ่าน อันที่สองก็คือต้องง่ายต้องไม่สลับทับซ้อนใครๆก็ทำได้แต่ในนั้นมันจะแฝงไว้ด้วยกลไกทางวิทยาศาสตร์มากมาย ผมก็จะคิดที่นี่ได้ใช้เวลาสองปีสามปีถึงจะครบเครื่องพอครบเครื่องท่านก็เสด็จมา ผมก็เอาของผมที่ท่านทรงรับสั่งปีสามสามมาให้ท่านทรงฟังแล้วก็ทอดพระเนตรท่านก็มีรับสั่งว่าเออเรามาไกลแล้วนะให้ชาวบ้านเขาบ้างคงนึกถึงเรื่องของคำภาษิตนะอย่าให้ปลากับผู้ยากไร้ให้เบ็ดเข้าไปเพื่อเขาจะไปตกเอง ฉะนั้นก็ฉันนั้นก็เหมือนเนี่ยถ้าผมจะทำงานได้ ผมต้องรู้เรื่องซะก่อนถึงจะทำได้ได้ไปแล้วเอาวิชาการความรู้แล้วก็สามารถจะช่วยตัวเองได้
การศึกษาวิจัยของโครงการเป็นไปเพื่อค้นหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการบำบัดน้ำเสียและจัดการขยะชุมชน บนหลักการธรรมชาติช่วยธรรมชาติที่ไม่ต้องใช้เครื่องจักรหรือเทคโนโลยีซับซ้อนใดๆ ซึ่งในที่นี้เกี่ยวข้องกับกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ให้กลายเป็นสารอนินทรีย์โดยแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ทำงานได้ในหลากหลายสภาวะ
เรายังสามารถแบ่งจุลินทรีย์โดยใช้ความต้องการออกซิเจนนะครับเป็นตัวแบ่งได้ด้วย กลุ่มแรกเราเรียกว่า aerobic bacteria นะครับก็คือแบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจนนะครับในกระบวนการย่อยสลายคล้ายๆมนุษย์เราที่ต้องหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปนะครับเพื่อสร้างพลังงานภายในเซลล์นะครับให้เรามีแรงที่จะทำกิจกรรมต่างๆ อีกกลุ่มถัดมาครับกลุ่มที่สองเราเรียกว่า facultative bacteria นะครับกลุ่มนี้บางนิยามก็จะบอกว่าใช้ออกซิเจนก็ได้ไม่ใช้ออกซิเจนก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามในความหมายแบบลึกซึ้งแล้วนะครับพวก facultative bacteria เนี่ยจะใช้ในรูปออกซิเจนในรูปของออกไซด์ที่เป็นสารประกอบของสารเคมีต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นไนเตรตครับจะเห็นได้ว่าในสูตรโมเลกุลก็จะมีธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบอยู่นะครับและกลุ่มสุดท้ายก็คือเป็นพวก anaerobic bacteria กลุ่มนี้เขาจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเป็นแหล่งพลังงานนั่นเอง แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากกระบวนการย่อยสลายของแบคทีเรียในกลุ่ม anaerobic เนี่ยเป็นสิ่งที่โครงการเราไม่ต้องการนะครับเนื่องจากว่าในกระบวนการย่อยสลายแบบไร้อากาศนั้นผลลัพธ์ที่ได้จะได้แก๊สที่เราไม่พึงประสงค์ยกตัวอย่างเช่นแก๊สมีเทนหรือว่าแก๊สไข่เน่าหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์นั่นเองครับผม
สำหรับการบำบัดน้ำเสียทางโครงการได้ศึกษาวิธีการที่ทำให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำที่มีคุณภาพดีด้วยเทคโนโลยีหลายรูปแบบโดยรับน้ำเสียมาจากเทศบาลเมืองเพชรบุรีสูบผ่านท่อลำเลียงน้ำเสียใต้ดินจากสถานีรวบรวมน้ำเสียบ้านคลองยางระยะทาง สิบแปดจุดห้า กิโลเมตร และจากการวัดคุณภาพน้ำในรูป บี โอ ดี พบว่ามีค่าลดลงอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ต้นทางสถานีรวบรวมน้ำเสียบ้านคลองยางและปลายทางที่โครงการ
การรวบรวมน้ำเสียจากแหล่งกำเนิดแต่ละบ้านเนี่ยพอมาอยู่ในท่อนะคะมันเป็นท่อปิดถามว่ามันช่วยบำบัดแล้วไหมมันช่วยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่ะเพราะว่าพอเราปิดมันไม่มีอากาศเนี่ยค่ะ จุลินทรีย์ที่เป็นพวก anaerobic bacteria เขาก็ทำงานในการบำบัดสารอินทรีย์ที่มีความเข้มข้นแบบนั้นนะคะมันจะทำให้ปริมาณสารอินทรีย์เนี่ยถูกเปลี่ยนรูปไปเป็นแก๊สดังนั้นไอ้ท่อที่มันเป็นท่อรวบรวมน้ำแบบนี้ค่ะเขาถึงต้องมีจุด blow แก๊สให้แก๊สได้ออกจากท่อด้วยเป็นช่วงๆพอมาถึงบ้านคลองยางเนี่ยค่ะมันเป็นแบบบ่อเปิดเป็นการบำบัดแบบมีอากาศนะคะทั้งจุลินทรีย์ที่เป็นแอโรบิกและ facultative bacteria เนี่ยเขาก็ได้ทำงานตรงนั้นไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการสูบส่งน้ำเสียระยะทางจากบ้านคลองยางมาถึงที่เนี่ย สิบแปดจุดห้า กิโลใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งใน ห้า ชั่วโมงครึ่งเนี่ยแบคทีเรียก็ทำงานเขาก็ย่อยสลายแบบไม่มีอากาศอีกแล้วนะคะพอมาถึงที่นี่แล้วในแต่ละระบบเขาก็จะทำหน้าที่ในการบำบัดที่แตกต่างกันไป
น้ำเสียที่ลำเลียงมาตามท่อจะถูกส่งไปยังจุดที่ทำการบำบัดด้วยเทคโนโลยีต่างๆได้แก่เทคโนโลยีบ่อบำบัดน้ำเสียและเทคโนโลยีพืชบำบัดน้ำเสีย สำหรับบ่อบำบัดที่เป็นแบบบ่อผึ่งหรือ Oxidation Pond เป็นการบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้เวลากักพักน้ำในแต่ละบ่อ เจ็ด วัน มีทั้งหมด ห้า บ่อ แบ่งตามหน้าที่ บ่อที่ หนึ่ง บ่อตกตะกอน มีความลึกมากกว่าบ่ออื่นๆ เพื่อให้ของแข็งและสารที่มีความถ่วงจำเพาะมากกว่าน้ำจมลงก้นบ่อ น้ำจากบ่อที่ หนึ่ง จะไหลไปสู่บ่อที่ สอง สาม และ สี่ ซึ่งเป็นบ่อผึ่ง และเป็นบ่อหลักของการบำบัดน้ำเสียด้วยกระบวนการทางชีวภาพ โดยออกแบบให้เหมาะต่อการเติมออกซิเจน จากกระบวนการสังเคราะห์แสง กระบวนการเทอร์โมไซฟอน และการไหลล้นของน้ำแบบ overflow เพื่อให้จุลินทรีย์กลุ่มแอโรบิกแบคทีเรียทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ธรรมชาติเลยถ้าในบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยค่ะออกซิเจนแหล่งหนึ่งที่ได้มาเลยก็คือออกซิเจนจากอากาศเราจะใช้กระแสลมตามธรรมชาตินี่แหละมันมีอยู่แล้วนะคะกระแสลมเนี่ยก็สามารถที่จะเติมออกซิเจนลงสู่น้ำได้นะคะกระบวนการอีกอันนึงที่สำคัญค่ะคือการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะแต่พืชในที่นี้เนี่ยที่พูดถึงเนี่ยมันคือพืชที่อยู่ในน้ำมันเป็นการทำงานของสาหร่ายเปลี่ยนพลังงานแสงนะคะให้เป็นพลังงานทางเคมีเก็บเอาไว้ในเซลล์ของมันได้นะคะการสังเคราะห์ด้วยแสงผลผลิตของกระบวนการก็คือก๊าซออกซิเจนนะคะพอออกซิเจนที่สาหร่ายเขาสามารถสร้างขึ้นมาได้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยออกซิเจนนั้นก็จะละลายอยู่ในน้ำนี่แหละค่ะแล้วแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำเสียก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ในการย่อยสลายสารอินทรีย์นะคะอีกกระบวนการหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าเทอร์โมไซฟอนเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าที่ผิวน้ำด้านบนเนี่ยในช่วงกลางวันมันจะมีการระเหยตลอดเวลาถูกไหมคะก็จะทำให้ที่ผิวน้ำด้านบนน้ำเย็นตัวลงน้ำเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งพอมันเย็นตัวลงก็จะมีความหนักเพิ่มขึ้นละมันก็จะม้วนตัวลงสู่ด้านล่างการที่จากด้านบนลงสู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ออกซิเจนที่ละลายอยู่เขาเรียกว่าเข้มข้นที่บริเวณผิวน้ำเนี่ยนะคะจากกระแสลมเนี่ยเขาก็สามารถที่จะลงไปด้านล่างของบ่อบำบัดได้แล้วก็เป็นการเติมออกซิเจนอันนึงให้กับแบคทีเรียในการทำงานนะคะ
กระบวนการเติมออกซิเจนเพื่อให้แบคทีเรียนำไปใช้ในกระบวนการย่อยสลาย ผลผลิตที่ได้ส่วนหนึ่งคือสารประกอบจำพวกฟอสเฟต ไนเตรต ที่จะกลายเป็นธาตุอาหารให้สาหร่ายหรือแพลงก์ตอนพืชในน้ำเจริญเติบโต หากไม่มีการควบคุมปริมาณสาหร่ายและแพลงก์ตอนพืชให้เกิดความสมดุล จะส่งผลเสียต่อกระบวนการบำบัด
ทางโครงการจึงมีการศึกษาวิจัยที่จะควบคุมปริมาณพวกไฟโตแพลงก์ตอนหรือพวกกลุ่มสาหร่ายสีเขียวแก้มเงินเนี่ยด้วยการเลี้ยงปลากินพืชนะครับจากการศึกษาวิจัยก็ พบว่าอัตราส่วนที่เหมาะสมในการเลี้ยงปลากินพืชนะครับก็คือ สี่ ตัวต่อ หนึ่ง ตารางเมตรของผิวน้ำส่วนปลาก็ได้แก่ปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สุกเทศเป็นต้นนะครับหลังจากปล่อยปลากินพืชแล้วเราก็ต้องจับปลาออกเมื่อปลามีการเจริญเติบโตได้เต็มที่โดยอายุปลาที่เรานำมาปล่อยเพื่อควบคุมสาหร่ายเริ่มต้นก็ความยาวประมาณ สอง นิ้วทุกๆ หก เดือนเนี่ยเราก็จะใช้อวนที่มีขนาดช่องตาเนี่ย สิบคูณสิบเซนติเมตรจับเฉพาะปลาขนาดใหญ่ออกนะครับให้คงเหลือปลาขนาดเล็กสำหรับควบคุมปริมาณแพลงก์ตอนพืชนะครับเพื่อรักษาสมดุลยังคงให้มีแพลงก์ตอนพืชเนี่ยสำหรับกระบวนการสังเคราะห์แสงต่อไป
และจากบ่อบำบัดที่สี่น้ำจะไหลสู่บ่อที่ห้าคือบ่อปรับสภาพมีความลึกน้อยกว่าบ่ออื่นๆเพื่อให้แสงแดดช่วยทำลายเชื้อโรคที่อยู่ในน้ำเป็นการปรับสภาพน้ำสุดท้ายก่อนจะปล่อยสู่ธรรมชาติ ระบบพืชบำบัดน้ำเสียที่ทางโครงการทำการศึกษาวิจัยได้แก่ระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสียระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียมและระบบแปลงพืชป่าชายเลน โดยระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสียและระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียมจะออกแบบให้มีโครงสร้างการบรรจุดินการเลือกชนิดพืชรวมถึงการจัดการตั้งแต่ปลูกกระทั่งตัดเพื่อให้เอื้อต่อการย่อยสลายทางชีวภาพที่ธรรมชาติจะช่วยเติมออกซิเจนโดยกระบวนการเทอร์โมออสโมซิสซึ่งเกี่ยวข้องกับแบคทีเรียในดินแบคทีเรียในน้ำเสียระบบนิเวศบริเวณรากพืชและที่สำคัญคือเซลล์ใบอ่อนของพืช
จากการศึกษาเราก็พบว่าพืชที่ปลูกอยู่ในระบบเนี่ยจะมีความสามารถนะครับในการลำเลียงออกซิเจนนะครับผ่านเนื้อเยื่อนะครับไปปล่อยบริเวณราก ดังนั้นเนี่ยเนื้อเยื่อนะครับที่จะสามารถหรือว่ามีประสิทธิภาพในการลำเลียงอากาศได้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเยื่อเอเลนไคมาที่เรียงตัวกันแบบหลวมๆใบที่มีเนื้อเยื่อเรียงตัวแบบหลวมๆนั่นก็คือใบอ่อนนั่นเองนะครับแต่ทีเนี้ยอัตราการสังเคราะห์แสงเนี่ยมันก็จะมีปริมาณออกซิเจนที่หลงเหลืออยู่นะครับหรือว่าเราเรียกว่า excess นั่นเองมันคือเกินความจำเป็นออกซิเจนเหล่านี้นั่นแหละครับก็จะถูกปล่อยแพร่ออกบริเวณรอบราก ซึ่งก็จะเปรียบเสมือนเป็น air pump ครับเติมอากาศเข้าไปในบริเวณใต้ดินนั่นเอง เชื้อแบคทีเรียที่อาศัยอยู่บริเวณรอบรากที่เราเรียกว่าไลโซสเฟียร์แบคทีเรียก็จะใช้ออกซิเจนจากรากพืชที่ปล่อยออกมานั้น เป็นแหล่งพลังงาน ใช้ในกระบวนการย่อยสลายแบบใช้ออกซิเจนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับพืชที่ปลูกอยู่ในระบบเนี่ยก็จะทำการดูดดึงธาตุอาหารนะครับไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตนะครับสร้างเป็นพวกเนื้อเยื่อต่างๆนะครับเป็นกิ่งก้านใบรวมถึงดอกนั่นเอง ดังนั้นเราจึงต้องทำการตัดพืชออกเพื่อให้แตกเหง้าใหม่ใบอ่อนๆเนี่ยจะมีการเรียงตัวของเนื้อเยื่อแบบหลวมๆความสามารถหรือประสิทธิภาพในการลำเลียงออกซิเจนไปปล่อยบริเวณรากนะครับก็คือกระบวนการเทอร์โมออสโมซิสเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ดีและมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ
และอีกหนึ่งเทคโนโลยีในการบำบัดน้ำเสีย คือระบบแปลงพืชป่าชายเลน ที่อาศัยการดึงธาตุอาหารจำพวกไนเตรตและฟอสเฟต ซึ่งเป็นสารอนินทรีย์ที่ได้จากการย่อยสลายของแบคทีเรีย ไปใช้ในการเจริญเติบโต พร้อมๆกับการเจือจางน้ำเสียด้วยน้ำทะเลในช่วงน้ำขึ้น ในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งจะช่วยบำบัดน้ำเสียได้ด้วยอีกทาง และผลจากการบำบัดน้ำเสียด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทางโครงการได้ทำการศึกษาวิจัย เมื่อวัดคุณภาพน้ำในรูป บี โอ ดี พบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานน้ำทิ้งชุมชน ที่กรมควบคุมมลพิษกำหนด ขยะที่มนุษย์สร้างขึ้นจากกิจกรรมในการดำเนินชีวิตต่างๆ โดยทั่วไปกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นขยะอินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายได้โดยธรรมชาติ โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการกำจัดขยะชุมชนที่เป็นขยะอินทรีย์ด้วยวิธีการนำมาหมักทำปุ๋ยโดยการประยุกต์การฝังกลบขยะตามหลักสุขาภิบาลมาทำในกล่องคอนกรีตเพื่อเป็นการลดปัญหาการสูญเสียพื้นที่ขนาดใหญ่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและเพื่อความสะดวกในการนำปุ๋ยที่ได้จากการหมักขยะมาใช้ประโยชน์ โดยนำขยะอินทรีย์มาใส่กล่องคอนกรีตเป็นชั้นๆระหว่างชั้นจะใส่ดินนาเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ด้านบนรดน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นและช่วยเติมออกซิเจน ซึ่งกระบวนการย่อยสลายในกล่องคอนกรีตจะทำให้เกิดความร้อนเพิ่มขึ้นเป็นผลดีต่อบทบาทของแบคทีเรียประเภทที่ทำงานได้ในอุณหภูมิสูงๆ
อุณหภูมิของกองขยะเนี่ยเขาจะขึ้นเป็น step นะครับจากอุณหภูมิธรรมดาค่อยๆสูงขึ้น พอสูงขึ้นเสร็จเขาก็จะไปหยุดนิ่ง พอหยุดนิ่งเสร็จเขาก็จะเริ่ม down ลง ซึ่งแต่ละช่วงของอุณหภูมิเนี่ยมีการศึกษานะครับเราพบว่าสารอินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรตโปรตีนหรือว่าเป็นพวกไขมัน ถ้าเมื่อไหร่ที่อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณมากกว่า ห้าสิบ จนไปถึง เจ็ดสิบเนี่ยกลุ่มจุลินทรีย์พวกนี้เขาจะเด่นและเขาจะเจริญเติบโตขึ้นมา ซึ่งกลุ่มพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Actinomyces พวกราหรือว่าแบคทีเรียบางกลุ่ม เขาจะมีความจำเพาะจำเพาะอะไรเขาสามารถที่จะสร้างพวกเอนไซม์หรือว่าน้ำย่อยไปเจาะจงกับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟเบอร์เซลลูโลสพวกนี้จึงทำให้ กระบวนการการย่อยสลายเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น
กระบวนการย่อยสลายจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนจะได้ดินที่อุดมด้วยธาตุอาหารแต่ในระหว่างการย่อยสลายก็พบว่าปัจจัยที่มีผลต่อคุณภาพดินที่ได้จะเกี่ยวข้องกับ C ต่อ N ratio
การเจริญของตัวจุลินทรีย์หรือว่าการย่อยสลายเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งคาร์บอนแล้วก็ธาตุไนโตรเจนนะครับเป็นตัวยับยั้งของในระบบสองตัวเนี่ยจะสัมพันธ์กันแล้วก็เป็นดัชนีตัวหนึ่งที่จะไปชี้ว่าตัวเขาเป็นปุ๋ยหรือเปล่าโดยค่าที่ตัวค่า ซี เอ ratio หรือว่าคาร์บอนต่อไนโตรเจนเนี่ยจะมีค่าอยู่ไม่เกินยี่สิบต่อหนึ่งต้องไม่เกินนี้นี่คือเป็นตัวปุ๋ยที่ตามมาตรฐานแต่ว่าในระยะเริ่มต้นเนี่ยตัวตัวเลขของตัวเนี้ย C ต่อ N เนี่ยถ้าเป็นค่าที่เหมาะสมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อหนึ่งแต่ปัญหามันจะเกิดถ้าถ้าตัว balance ตัวนี้ไม่ดีนะครับถ้าในกรณีที่เมื่อจุลินทรีย์ไปย่อยสลายสารอินทรีย์เนี่ยเขาใช้คาร์บอนถ้ามีคาร์บอนเยอะไปอย่างเช่นพวกฟางข้าวที่ย่อยสลายยากๆพวกนี้นะครับตัวธาตุคาร์บอนจะสูงพอคาร์บอนสูงเนี่ยจุลินทรีย์จะใช้คาร์บอนเสร็จคราวนี้ปัญหาคือไนโตรเจนมันจะหมดก่อนจุลินทรีย์เขาก็จะไปต้องไปหาในสภาพแวดล้อมละไปดึงไนโตรเจนสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคืออาจจะไปดึงในดินทำให้ดินบริเวณนั้นขาดสมดุลไนโตรเจนไปแล้วก็จะทำให้กระบวนการการย่อยสลายเนี่ยช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นการการจัดการเนี่ยต้องทำให้ค่า C ต่อ N ratio เนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมอย่างเช่นมี วันหนึ่งเราทานข้าวเหลือแล้วก็ใส่ข้าวบางทีก็จะมีเศษพวกเศษเนื้อเศษอะไรพวกนี้ก็เป็นตัวแทนโปรตีนเข้าไปมีเศษพวกเศษพืชเข้ามาด้วยซึ่งตัวพวกนี้เมื่อมีความหลากหลายของ สารอินทรีย์หรือว่าสิ่งที่เรามาหมักเยอะๆเนี่ย มันจะแปลผลถึงธาตุอาหารที่เกิดเป็นปุ๋ยจะมีค่าที่ครบถ้วนและก็หลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับเป็นธาตุรองพวกนี้ก็จะมีมีค่าที่เพิ่มมากขึ้น
องค์ความรู้และวิธีการจัดการกับปัญหาน้ำเสียและขยะชุมชนเหล่านี้ทางโครงการได้ทำการเผยแพร่และส่งเสริมให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในระดับบุคคล ชุมชน หน่วยงานหรือองค์กร และด้วยความที่เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมอย่างยิ่งต่อการพัฒนาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้นานาชาติขึ้นเพื่อให้บริการทางวิชาการ การวิจัยและพัฒนาเชิงปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อม และเพื่อใช้สำหรับการจัดฝึกอบรมหลักสูตรด้านสิ่งแวดล้อมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่สนใจนิสิตนักศึกษาและนักวิชาการทั้งในและต่างประเทศ
ตลอดระยะเวลาที่ครองราชย์มา เจ็ดสิบ ปีนั้นจะเห็นได้ว่าทรงทุ่มเททุกอย่างนะครับเพื่อรักษาแผ่นดินไว้ให้ได้ก็พูดซ้ำอีกทีว่าทรงครองแผ่นดิน ไม่ได้ทรงปกครองแผ่นดินเพราะไม่มีทรงมีอำนาจอะไรทั้งสิ้นมีแต่ความเมตตา ความรักที่จะรักษาแผ่นดินไว้ รักษาแผ่นดินเพื่ออะไรครับก็เพื่อประสบนิกรของพระองค์นั่นเองเพราะอย่าลืมนะครับพวกเราเวลานี้หกสิบเจ็ดล้านคน ทุกลมหายใจเลยต้องอาศัยอากาศของแผ่นดิน ต้องทุกอาหารทุกมื้อมันมาจากแผ่นดิน เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มปัจจัยสี่ทั้งหลายแหละมาจากแผ่นดินทั้งสิ้นเลยแล้ววันหนึ่งเราก็ทำลายไปทำลายไป การแย่งชิงทรัพยากรเกิดขึ้นมาทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศเราอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพระองค์ได้ทุ่มเททั้งหมดเนี่ยนะครับแสวงหาวิธีจะรักษาของที่เหลืออยู่ได้อย่างไรจะฟื้นฟูกลับคืนฟื้นฟูป่ากลับคืนฟื้นฟูน้ำกลับคืนมาน้ำเน่ามันทิ้งแล้วเสียแล้วเอากลับคืนมาให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรบทเรียนรู้นั้นผมคิดว่าเรามีพอเพียงแล้วเหลือแต่จิตสำนึกซ้ำอีกทีหนึ่งและลงมือทำทันทีนะครับไม่ใช่เพื่อถวายพระองค์หรือใครทั้งสิ้นทำเพื่อตัวความอยู่รอดของตัวเราเองนี่แหละครับและเหนือสิ่งใดส่งต่อแผ่นดินนี้ให้กับลูกเราต่อให้อยู่ในสภาพที่ให้เขามีความสุขได้พอสมควร อันนั้นแหละเราเราถือว่าเราทำหน้าที่เป็นมนุษย์ นะครับและเป็นคนไทยอย่างสมบูรณ์แล้ว
ชัยชนะของประเทศนี้โดยงานของมูลนิธิชัยพัฒนานั้นก็คือความสงบเป็นเมืองไทยที่มีความเจริญก้าวหน้าจนเป็นชัยชนะของการพัฒนาตามที่ได้ตั้งชื่อมูลนิธิชัยพัฒนาชัยของการพัฒนานี้มีจุดประสงค์คือ ความสงบ ความเจริญความอยู่ดีกินดี พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด